ชมรมคนร้อยฝัน เป็นกลุ่มคนที่เกิดขึ้นจากการรวมกัน ภายใต้แนวคิดเดียวกันระหว่าง ข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจนครบาลดินแดงและภาคเอกชน ที่ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการศึกษาของเด็กและเยาวชน จึงได้ร่วมกันจัดกิจกรรมบริจาคสิ่งของต่างๆ เช่น ชุดนักเรียน ชุดกีฬา อุปกรณ์สื่อสารการเรียนการสอน โดยใช้ชื่อโครงการว่า รวมน้ำใจเพื่อเด็กไทยในชนบทขึ้น โดยมีการขอรับการสนับสนุนด้านการเงิน สิ่งของ วัสดุอุปกรณ์และเครื่องใช้ต่างๆ ที่มีความจำเป็นสำหรับโรงเรียนนักเรียน จากผู้มีจิตศรัทธา หน่วยงานราชการทั้งภาครัฐและเอกชน โดยชมรมคนร้อยฝัน จะนำไปมอบให้กับโรงเรียนและนักเรียนที่อยู่ห่างไกลในชนบท และถิ่นทุรกันดาร เพื่อเป็นการช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระให้กับบิดามารดา ผู้ปกครอง และเพื่อเป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับเด็กนักเรียนที่มีความวิริยะอุตสาหะในการศึกษา ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ซึ่งทางชมรมคนร้อยฝัน ได้ดำเนินจัดกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องทุกๆปี ในปีพุทธศักราช 2559 นี้ เป็นการดำเนินการจัดกิจกรรมเป็นปีที่ 14 สำหรับโรงเรียนที่ผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการได้แก่ โรงเรียนบ้านพุบอนบน ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี คณะกรรมการจึงเรียนมายังท่านผู้มีจิตศรัทธา ร่วมกันบริจาคเงิน วัสดุสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ เพื่อที่จะนำไปมอบให้กับโรงเรียนดังกล่าว ในวันเสาร์ที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2560 และขอเรียนเชิญเพื่อนพ้องน้องพี่ชมรมคนร้อยฝัน ที่ไม่ติดภารกิจ ไปร่วมกิจกรรมในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันเหมือนทุกๆปีนะครับ และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านให้ความเคารพนับถือ จงปกป้องคุ้มครองท่านและครอบครัว ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป